ไปจอดค้างคืนเขาไม่ให้เข้า อืมมันเดินไม่ได้ เอาค่ะเอาก็มีคนไม่โอ
ไปเลย อุ้ยมืดเชียว
คนอายุน้อยชอบเป็นโรคคนแก่
ครับ
ระวังรถด้วยนะ
พี่ต้องฝากกุญแจเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาจัดธุระเสร็จก่อน
ยังไม่มีใครมาเหรอ
ยังเลยครับ
อืมแสงตรงนี้แหละ
แล้วเห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ จ้า
นี่ค้างกี่คืนเนี่ย
คืนเดียว
กระเป๋าเหมือนไปสามวันเลยอ่ะ
ไม่เห็นเยอะเลย
ไม่รู้เผื่อเผื่อ
เดี๋ยวเผื่อได้ไปเล่นน้ำทะเลเนาะ
เออ
เออเอากางเกงว่ายน้ำมาว่า
มีปะ
เออ
มีทะเลลูกติดนั่นแหละรถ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 
มีค่ะ
มาอีกแล้ว
ของเขาไม่ชัดอ่ะ
เอาฟังเงาะ
ป้าเงาะป้าเงาะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
บางงอมาอยู่ด้านนี้
ป้าอยู่ฝั่งที่พี่เก๋อยู่
หามุมเอา
เออเอาหน่อย
นั่นแหละต้องเดินหามุมไง
ทำไมพี่ไก่ต้องพาลูกน้องมา
ก็เขาติดรถมาจะทำงานด้วยกันทำไมอะไม่ต้องว่า
ถามดู
พี่พี่ไก่
ใจว่า
เกรงใจเขาได้ยินไหม
ก็ออกมาทำงานด้วยกัน
เขารู้แล้ว
ทางผ่านเงี้ยเหรอ
อันนี้ อันนี้คือในข้อตกลงในการรับงานนะ ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ได้ทำงาน
ไม่ผ่านโปร
ใช
มีงี้ด้วยเว้ย่ มีงี้ด้วย
พิจารณาดูนะรู้เปล่า
พี่ไบร์ทเอาไส้กางเกงยัดเข้าไปที่ลูก ไส้ตรงขาแตกอะ
กระเป๋าอะกระเป๋า
ใช่อะไรเหรอ
ไส้กระเป๋า
กางเกง
อ๋อ
เอ้ยขาขาวไม่ต้องเอ้ยขาขาวไม่ต้อง
โอ้โห โอ้
ขาขาวไม่ต้องเอ้ย
ในนี้ไปนิดนึงอย่าเสียงดังเลยนี้
แต่ไม่ได้ถ่ายนะโอ้โห อย่างเดียว
มัวแต่พูดมาก
ฮะ
ไม่ไงเราต้องรักษาภาพพจน์ศิลปินไม่อยากให้ว่าวับแบมแบม
ทีไม่เห็นขาขาวขาขาว
จ้ะ
พี่เนทรถตู้ไปรับที่คอนโด
ออกเข้าไปแล้ว
เอาเหรอ
สิบเอ็ดโมง
อืม
ทางผ่าน
ทางผ่านทางผ่าน
ทางผ่านตู้
พี่กลับมาด้วยแล้วล่ะ
อืม
เวทไม่ได้ถึงนี่เหรอ
สิบเอ็ดโมงคือออกจากบ้าน
ออกจาก
อะไรวะแล้วนัดไว้ทำไม
กินข้าวก่อนกินข้าว
นะแล้วนัดไบร์ทมาทำไม
ที่ก็ไม่รู้
เอาบัสนะเขานัดไบร์ทให้มากินข้าวลูก
ไม่เขาเห็นใจแฟนคลับมารอ ไม่งั้นเดี๋ยวนี้มาแหละแป๊บเดียวแล้วแหละ
มาจากที่ทำงานไม่ถ้าไว้ทวิตช้ากว่านี้เราก็มาช้ากว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อมถอย
ไปเกตอยู่ไหนเอ็ดครึ่ง
แหมครึ่งชั่วโมงเอง
แล้วมาตรงเวลาด้วยเร็วกว่าเวลา
นึกว่านัดเที่ยงกินข้าวก่อนพอดีแหละ
เออ ไปนั่งกินข้าวบายบาย
bye bye นะ
แล้วรถออกประมาณบ่ายไหมลูก รถบ่ายไปเที่ยง
โอ้ไบไบร์ททำไมไบร์ทไม่ใส่เสื้อตัวนี้มางวดที่แล้วเนาะ
หรือว่าไม่เกินเที่ยงอ่ะ
อ๋อ ถ้าใบใส่เงินมางวดที่แล้วหวยออกก็เนี่ยแปดเก้าเก้าแปดนะพี่ปอบอก
ทำไมไม่ใส่งวดที่แล้วเสื้อตัวเนี้ย
พี่ปอก็งวดนี้ไงแปดเก้างวดที่แล้วเก้าแปดใช่ป่ะ
นี่
พี่ปอนี่ก็ไปเรื่องหวยนี่แหละชวนเนี่ยเข้าเรื่องอบายมุข
หืม
งวดนี้อะไร
ดีนะแค่ใบยมุกอะ
เนี่ยเครียดอยู่เนี่ย
ไม่ทัน
ไม่มีทางทันเลย
ทันเหรอ
ไม่มีทาง
ไม่ทันแน่ เดี๋ยวอัดวิดีโอยัง
ดูอะไรนะ
โทร
ดูบอล
บอล
เสร็จกี่โมงอ่ะ
ดูบอลดูบอลแดงเดือดแดงเดือดใช่ป่ะ
ยังไม่มีทางทัน
ได้เดือด
ดูในโทรศัพท์ไง
ครึ่งเหรอ
แล้วโทรศัพท์นะมันต้องผ่านที่ที่ไม่มีสัญญาณ
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงดึกนี่
แล้วขับรถนี่ดูได้ไหมวะเนี่ย
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้หรอกสัญญาณหมด
ตั้งไม่มีที่ตัวตั้งเหรอ ตั้งโทรศัพท์อะ
ฮะ
ไม่ไปไม่ได้ขับเอง หมายถึงอยู่ในรถตู้ แต่มันต้องผ่านในที่ที่ไม่มีสัญญาณ
มันก็จะตัดตัด
มี Wi-Fi เก็บไหม
ไม่มี
ไม่บอกก็ได้เอามาให้
นี่ไง ก็ให้เนทเปิดแชร์ Wi-Fi แล้วไบร์ทก็ดู Wi-Fi เออได้ได้งั้นได้ Hotspot
อะไรพี่ปอน
หรือไม่ก็ไบร์ทเปิด Hotspot แล้วให้เนทเปิด
ใช่ ก็เน็ตโทรศัพท์ได้อยู่แล้วไง
ใช่ แต่มันจะสะดุด
แต่มัน
แต่เวลาขับรถมันก็มีบางที่
จะสะดุดจะสะดุด
แต่พี่มี Wi-Fi เชื่อพี่
มันไม่มีเหรอ แบบ
ไม่
มี
คือมันจะหายหาย
Wi-Fi เหมือน power bank อ่ะ
โอ้โหคิดได้อ่ะ
ก้อนเก็บ Wi-Fi เหรอ
มี
อ๋อมีเหรอ
มี
เออเคยใช้นะ
แต่มันก็ไม่เร็ว
แต่มันช้า
แต่ไม่แรง
ไม่แรง
ช้า
ดูสะดุดแล้วเดี๋ยวจะไม่
สคือถ้าสัญญาณหายก็หายเหมือนกันนั่นแหละ
หงุดหงิดเปล่า
อ๋อเหมือนกัน
เออ
โอเค
อย่างมากแค่ดูไม่ชัดน่าจะดู
เออไปก็ยังดีกว่าไม่ได้ดูเนาะ
บอกแล้วเห็นเห็นตารางแล้วรู้ละไบร์ท
ๆอ๋อ แต่มันไม่ได้ถ่ายช่องธรรมดาใช่ไหม
แต่มันขัดใจนะ มันไม่
ขัดใจไบร์ท
คือมันจะขัดใจนะ
ดูได้อยู่
ไม่แน่บายรถตู้เขาอาจจะแบบไฮโซไอไฮเทคก็ได้
ดีครับอยู่หัวหินก่อนนะตีหนึ่งค่อยกลับ
ทุกคนต้องรอไว้ดูบอล
แต่อย่าไปหลับแบบวันนั้นอีกนะ ขอดูบอลแต่นั่งหลับ
ไม่ดูแมนยูไม่รับหรอก
จริงเหรอ เดี๋ยวเบนลูนี่เตะพลาดหน่อยก็นั่นแล้ว
โอ้ยวันนั้นง่วงนะดูบอลไทย
ฝนตกนี่
อืม
ลนิดนึงลงนิดนึง
นี่ไทยนะ ถ้าชนะอีกสักสองนัดนะ การันตีแล้วแหละ เวียดนามแบบไม่ไหว
แต่วันนั้นคือเล่นกันแรงมากเลยเนาะไปปลายๆอ่ะ นึกว่าจะไปแล้วจะไปเป็นมวยโลกแล้ว
มันมัน
จะเปลี่ยนมุมเหมือนกัน
อ๋อที่ถ่ายให้แม่เหรอ
ฝั่งนู้นไหม
แม่คนโต
ฝนตกจริงด้วยว่ะ
ใครไปบ้างเนี่ย
พรุ่งนี้ตามไป
ยกมือดิเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามีไปรถตู้กันอะ
รู้ว่าไปประมาณยี่สิบยี่สิบคนอย่างน้อย
ของบ้านบีเอ็นนะ
ของบ้าน
งานมันดึกใช่ปะ
ใช่ลูกคือพวกหนูร้องประมาณสักสามทุ่มมั้ง
ไบร์ทมายืนที่ร่มมา
พี่พี่ไบร์ทฝนลงลูกมาเดี๋ยวเป็นหวัด
ฝนมันลงแล้ว ไปยืนตรงนี้เหอะ
แต่พี่ไม่ได้ไป
ฝนตกจริง
ฝนเริ่มตกแล้วลูก
พี่ไม่ได้ไปนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เข้าห้องไหนไหม
จ้ะก็ไม่เป็นไรหรอก
ต้องไปเคยดูไหม
ไม่ได้ไปจริงๆ รอบเนี้ยมีนัด
ๆ รู้ความน่าเชื่อถือมันไม่มีไงไบร์ทยืนในนั้นก็ได้หรือในนี้ก็ได้
วันเสาร์
ไปเข้าตรงนี้ดีกว่า
เหอะอย่าปากเลย
นะพอแล้วมุมเดียวอะฝนตก
ฝนลงแล้ว ฝนลง
ฝนลงไหมคะ
หรือไปนั่งกินข้าวพี่โกนหนวดให้ไบร์ท
ใช่
เดี๋ยวพี่จะเขียนให้นะกรุณามาดูไบร์ทตัวจริงรอ
แหม
เขามาไม่ได้ แหมแม่แม่พ่อป้าเป็นร้อยเนาะ
เอาใส่เป่าไว้ลูก
แหมต่อนะ เอ้ยซื้อมาแล้วเหมือนกัน
เป็นร้อยในห้องอ่ะ
ใส่เป่าไว้
อยากให้ใบหน้าเหมือนเก่า
อ่ะ
เต่า
เด็กเก่าเก่าแบบว่า
เก่า
เออเอาไปข้างหน้าจะได้หายง่าย
ไม่ป่วยไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
บอกอยากให้ใบหน้าเหมือนเต่า
เออ
มันผ่านเวลามันผ่านไปสามปีมันต้องมีบ้าง
ยังค่ะพี่
นี่นี่หน่อย
ครับ
ครับผม
ทำนะ
ๆนึกว่าพี่เก๋ส่งกล้องหน้าเปล่าคม
ไอ้ปอ
ไม่ดีเลยกล้องหน้า
ผมพี่ไบร์ทคือมันยาวแล้วมันไม่มีทางจะยาวอีกแล้ว หมดแล้ว
ไบร์ทเซตได้ไหมอะทรงที่เขาเซตให้เมื่อวันนั้นอะเราเซตเองได้
ไม่ได้
ไม่ได้โถพี่ไบร์ทนะไม่มีฝีมือหรอกทาง
ไหมทำไมอะ พี่จำเทคนิค
เขาทำเก
ด้านนี้
ไบร์ทอะไบร์ท
่ง
มันไม่ขึ้นแล้ว
จำพี่บีได้เปล่าไม่รู้อะ
ขยำขยำได้นะพี่ไก่นะ
พี่บีที่เคยทำผมให้ไบร์ทตอนงาน
พี่ขยำอย่างเดียว
งาน
สุนทราภรณ์อะไรนั่นอะ
ไม่มันต้องใช้คนทำให้
คอน
ตอนสุนทราภรณ์อะพี่
ทำอย่างนั้นอะ
ใช้คน
บีอะ
อ๋อ
ใช้คนใช่ต้องต้องใช้คนใช่ลูก
ไบร์ท
ใช้
ใช้
คนไหน
คิดว่าใช้
ช่าง
ยังไงก็ต้องใช้คนลูกเอ้ย
แมวไปตะกุยแหมเอ้ย
เขาตายแล้ว
ฮะ
พี่บีที่ทำผมให้ไบร์ทอะ
แรงเลย
ใช้แมว
ไหนวะ
ที่ตอนสุนทราภรณ์อะ
จะใช้แมวที่ไหนล่ะทำให้ผมอ่ะ
ที่มีพี่หมึกใช่ไหมพี่หมึกกับพี่บีสองคนน่ะ
เออ
แต่เขาทำให้พวก
จำได้แต่พี่หมึกอะ
เออนั่นแหละพี่บีอะตาย
ทำไมตาย
ปะ
เขาไม่สบายเขาอยู่เหมือนเหมือนโดน
อุ้ย
สเปรย์
สเปรย์ฉีดผมบ่อยๆอะ
ถ้าอยู่เขาอยู่แถวบ้านป้า
จริงเหรอ
นั่นไง
ง้ออ่ะ
ใช่
เขาตายอยู่คนเดียวนะ
สเปสเปรย์ฉีดผมแล้วมันเหมือนเข้าปอดอะ
ใช่
นี่ใช้ไอ้นี่แล้วยัง
ตายเพราะอะไรเขาเรียก
ฮะ
เขาเรียกว่าตายเพราะอะไร
สารเคมี
เป็นโรคปอด
ใช่ใช่สะปอดอะ
สารเคมี
เออมัน
โดน
สะสม
เข้าปอด
ใช้ไอ้นี่ด้วยนะ
สะสม
เวลาฉีดหน้า
แล้วห้องเขาส่วนใหญ่เขาไปทำที่กันตนาใช่ป่ะ
อืม
กันตนามันจะห้องมันจะประตูมันจะเล็กที่ห้องแต่งตัว
ห้องแอร์มันอับอยู่ในนั้นไง
อืม
แล้วมันก็ไม่ไปไหนไง
แต่เขาแต่
จริงเหรอเขาบอกว่าตายเพราะอันนี้เลยเหรอ
ใช่ เขาไปรักษาอยู่
ก็มันมีส่วนน่ะ เพราะว่าเขาเป็นโรคปอดใช่ป่ะ แล้วเขาฉีดสเปรย์ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
งั้นเขาไม่ใส่ผ้าปิดปากเหรอ
มากกี้ยัง ไม่ไม่ได้ใส่
ไม่เขาทำมานานด้วยลูกแล้วเขาแบบเหมาอ่ะ บอกงานเหมาอ่ะ
สิบปีแล้วเนาะเป็นสิบปียี่สิบปี
อ๋อแล้วเขาตายอยู่ในห้องไม่มีใครรู้นะเช้าขึ้นมาเห็น
อ้าวนี่รู้จักว่าพี่บีด้วยใช่ไหม
ทำไมทำไมจะไม่รู้จัก
เออ
เออทำไม
เขาอยู่
เออ
รู้ว่า
ตรงซอยบ้าน
อยู่ซอยบ้านบางง้อดีกว่า
ร้อยสามสิบสอง
เออ นั่นแหละ
น่าสงสารมาก
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามากกี้ มากกี้ลงว่าพี่บีเฮ้ยพี่บีหลับได้สบายเลยพอไปถึงเจแซลเท่านั้นแหละข่าวพี่บีกระจายทั่ว
แล้วเขาไม่ให้แม่เขารู้นะแม่เขาอยู่เหนือแล้วก็ต้อง
อันนี้เปลี่ยนโทรศัพท์เห็นไหม วันนั้นอ่ะรู้ไหม
โทรไปหาพี่ชายเขาอยู่เมืองนอก
ขอเปลี่ยนหน่อย
แต่เขาว่าทำผมไม่ไบร์ทพี่จำได้พี่บีอะเคยทำผม
สีพี่สวย
เพราะว่า
มันบอกโทรศัพท์พี่กล้องสีสวย
ถ้าไม่มีคนมาเซ็นน่ะ เซ็นรับ
เอาแล้วแม่รู้ยังเนี่ย
เฮ้ยตก
รู้
ตอนนี้ไม่
รุ่นแล้วนะ
แล้ว เพราะว่าต้องเซ็นรับ
แน่ใจ เซ็นรับ น่าสงสารเนาะ
จะเอาศพกลับลำปาง
เออ นั่นแหละ
วันนี้โทรศัพท์เราตกรุ่นแล้วนะเมื่อวาน
พี่พี่กีให้พี่เหว่ามาดูเพราะว่า
เออหก S ออก
เฮ้ยกินข้าวก่อน
ชื่อ
ไปลูกไป
โอ้คุยเพลินหิวแล้วเนี่ย
โอ้ย
พี่ปอชวนน้องคุย
มันก็ตกใจ
ตอนเช้าอ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ปอชวนน้องคุยน้องหิวข้าว
คนที่สารเคมีเฉย